ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนพริกเนาะครับเนาะ ชมพริก มื้อนี้ก็มีคนงานมา ป้าป้าแม่แม่เขาเจ้ามาเก็บพริกซอยมื้อนี้ บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกตั้งเช้า ตกบ่ายมาฝนก็เริ่มสิมาอีก แต่แดดบ่มีก็เป็นโอกาสดีสำหรับการเก็บพริกวันนี้ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเก็บพริกครับเนาะ เอาชมพริก ครับ บรรยากาศพริก อากาศดีๆ ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งคนเก็บพริกบัดนี้ <laughs> บรรยากาศพริกครับพี่น้อง เบิ่ง สวนเฮาใส่ระบบน้ำหยดนะครับเนาะ ใส่ระบบน้ำหยด ปล่อยน้ำจากถัง ไปพาเบิ่ง นี่ครับ ระบบน้ำหยด คนกำลังเก็บพริกซอย นี่สายน้ำหยดครับพี่น้อง ฝั่งนี้บ่ได้ใส่ไอ้ผ้ายางปู ครับ ประมาณนี้ ท่อน้ำถังเฮา ถังขึ้น ถ้าเมิดดูดน้ำขึ้นใต้ถังไว้ก็ปล่อยลงมาตามท่อนี่ครับ พาเบิ่งคนเก็บพริกได้หลายไปบุบัดนี้ ไปเบิ่งกัน โอ้ ได้หลายไปเนาะ คนเก็บพริก เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เบิ่งกันนะ งามกว่าพริกอะ เออ พริกงาม พริกงาม <laughs> เอา โอ้ย
ต้องการ 3 โล 100 ค่ะ
นั่น อ้าว โอ้ บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ พี่น้องมาเก็บพริกซอยกันบัดนี้ ลงแจกเก็บพริก
มา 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 มา
เก็บในสวนสดๆ เอาไหมคะ
เก็บพริกค่ะ เก็บพริก
เก็บพริก เก็บพริก
ผู้ใดสิสั่งก็สั่งได้เด้อจ้า
โอ้ พริก
พริกสดสวยๆ แดงๆ
เออ งามงามงาม พริกงาม โอ้
พี่ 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 พริกบักงาม พี่ พี่
โอ้
ไปพอแล้ว แค่นั้น เอาหยังมากินให้ข่อยนะเปียงเลย
ทำนี่ เอานี่เก็บแล้วครับ ไม่เก็บ ไม่เก็บต้นงามให้เบิ่งนั่นนี่ นี่
สวนงามแท้หนุ่ย
นี่มาเก็บต้นงามให้เบิ่งนั่นนี่
เอาเก็บ
แม่รอเขาก่อนนะ
บ่ ต้นนี้สวยๆ ดิ
มาเก็บให้เบิ่งนะครับ งามๆ นั่น เออ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจ
เป็นใจ ไม่แดดไม่ร้อนเลย
บ่แดดปานใด
แบบนี้เย็นเหรอ พวกงามๆ พริกก็สวย คนเก็บก็สวย
เออ มาครับ มา
พริกหวาน พริกหวานจ้า พริกหวาน
<laughs>
3 โล 100 พริกหวานหวาน ไม่เผ็ด
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเนาะ
ใครสนใจติดต่อได้
เออ เบอร์โทร 086 996
ติดต่อมาเบอร์นี้เลยค่ะ
272 ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ติดต่อเบอร์นี้แหละค่ะ พริกหวานหวานไม่เผ็ด
กินไปเบิ่งได้นะ กินให้เบิ่งได้นะ
พริกหวานหวานเตะ
<laughs> โอ้ เผ็ดดิบัดนี้
พริกหวานหวานไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
บรรยากาศเก็บพริกพี่น้อง เก็บผู้เดียวบ่ไหวหรอก ผู้หนึ่งย้านกล้องแล่นหนีนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย
จะไปกลัวทำไมกล้อง
เออ
อ้อมเอ้ย
รูปรับปริญญา
ได้เข่ากล้องมันดีแล้วล่ะ
พี่อ้อม รูปรับปริญญา
ถือว่างามอยู่ดีนะเนาะครับเนาะ งามงาม ใครสนใจก็มา ติดต่อได้เด้อพี่น้องมาซื้อมาหากันได้
ใครสนใจติดต่อได้ดูพริกสวยๆดูทีค่ะ
เออ
ไม่แต่หรอ
อ้ำ
เอว่า คือบ่แอว่าอา
งามงามครับงามโอ้พริกงามพริกงาม
ถามว่าพริกหวานหวานอีกแล้วเขาสิว่าซื้อ
<laughs> ตัวเขาเตะ
เออ
<laughs>
พริกหวานหวานไม่ต้องปรุงเครื่องใส่อร่อยเลย
หาสำรวจ ยายเขาที่บัดนี้
ยาหยัง
เขาให้สำรวจหมู่เฮ็ดยาว่าจังใดจังใดแหมได้จังใดสิอยากเฮ็ดบ่เฮ็ดจังซี่แหม
อีก2-3มื้อก็แดงอีกนิดนี่เนาะ
แม่นมันกำลังกลุ่ม
กำลังแดงดี
เก็บอีกเทียต้องเทียบเบิดได้หน่อย
หมดก็ใส่ปุ๋ยใหม่
เอาปุ๋ยใหม่เอารุ่นใหม่อีกเลย
พอใส่ปุ๋ยขึ้นเยอะ พริกพวกนี้มันน่าจะได้สัก
เขาเห็นงูว่าหันเด้
3-4ชุดอยู่
76
งูยังสิเจ็ด งูตัวเจ็ดเจ็ดที่ยังว่างูตัวเจ็ดเจ็ด
มันซื้อที่ล่ะ
เดี๋ยวไหน
พริกนี่ก็พันธุ์ซุปเปอร์ฮอตพี่น้องซุปเปอร์ฮอต อ้าว
ก็ซื้อรองเท้าแตะไม้ ผัดซักอนิจจาไปให้ขันให้เพิ่นพระคู่มาเป็นจังสิไปเฮ็ดดอก
แม่นมาไปบูว่ามาบุมือวัดเด้
ว่ามามื้อนี้
แม่น
งั้นมันผมใส่ปุ๋ยไปยอดกำลังออก
กำลังปรุงวันนี้ถือฝนปรุงพอดี
ยอดกำลังพวง ดีฝนมาพอดีมันขึ้น
เออเล่าสิยางเงี้ยเล่าพะนา
อีกสัก2 ชุดอาจจะหมด
มันเป็นคือทางน้ำไหลค่อยๆลงไป คอยประจูงเล่าลงไปวันนี้ลงเท่าเล่าใส่แม่ข้างหน้ามันขาดแม่
ฝันเห็นบ่
เออ
เออ
เพิ่นบอกเลขว่าล่ะครับ
คอยเลยว่า อัน บ่มีตังซื้อรองเท้าสิเออพอนะ บัดนี้เล่านางอยู่เฮียนเล่าแล้วข่อยเลยว่าข่อยสิซื้อให้ดอกเด้อ ข่อยเลยวางสิเออวางสิแม่บัดนี้
กันซะบ้าน
ฮะ
บอกกันซะบ้าน
เออ
คือบ่บอกเลข
คือบ่ถาม
เราไปซื้อที่หรือแต่เขาบ่มีเงินพอนะ บ่มีเงินซื้อรองเท้า ข่อยว่าข่อยสิซื้อให้ดอกเด้อเออมึงไปซื้อให้กูเด้อเขาวางสิ
โอ้แล้วบัดนี้ได้ซื้อไปติบัด
เออสิซื้อไป ฝากไปให้เขาดอก
เอาวัดพระเจ้าก็ไปติล่ะ
ฝากจะพ่อไปส่งเอง
บ่
<laughs>
ข่อยบ่ไป
เอาไปส่งเพิ่นเองเถอะ
อืม ข่อยบ่ไป
ฝากเรื่องอะไรยาย
ฮะ
โอ้งาม
เจ้าสิฝากไผ
งามขนาดพริก
ฮะ
เจ้าสิฝากไผ
ฝากเนี่ย ฝากพระ เทพยดาฟ้าดิน
เอาเจ้าก็สิบ่ไป เอาไปวัดบ่
เอาไปตัวเนาะบ้าติคันบ่ไปวัดก็สิไปเอาไปฝากใส่ล่ะ
เอาฝากผู้ใด
ข่อยเอาไปฝาก
วัดเจ้าสิฝากพระอยู่มาบิณฑบาต
บ่ข่อยสิไปฝากเสาไฟฟ้า
เอาเกลือไฟบาดพระไปโลด
เออ เพราะว่าไม่แม่ฝากพระไป
บ่ข่อยก็สิไปวัดพุนลา
ฝากพาไปทำบุญเถอะ
เออฝากพระไปมา
ยังว่าสิฝากพระ
ปูฝากแม่ว่าติ เอานี่เด้อ
สิไปฝากวัดพุนลา
ถ้าบอกห้องกับบาปปะดิ
ผู้บ่าวเราไม่ได้ไปว่าหยังเพิ่นเนี่ย
มาเกือบใส่บาตร โอ้ยไปเถอะผู้ชายลูกไปเลยเฮีย
ไม่
ผู้สาวอยากอายสาวขายพริกค่ะ
สิพา ลง YouTube
สิซื้อคนหรือสิซื้อพริกค่ะ
อีอ้อมขายพริกหวาน
<laughs>
เห็นว่าอีพิมพ์มันก็ยังบ้าน น้องทองบ้านแม่เลยเฮ็ดเพื่อนแต่ว่าจักล้านเนาะ
ไปโทษดัง
อย่างนั้น อยู่ข้างในถ้าเราเฮ็ดสิ่งให้ก่อน
เอามาห้ามเอาที่ว่ามันเป็นผิวเห็ดมันท่ารถไฟเลย
อืม
ครับพี่
น่าไม่อีกเจ้าคนเฮา นี่แล้ว
เคืองไปเฮ้าเคืองไป
ใกล้แล้วแล้วเดี๋ยวนิดเดียว
สาวเนี่ยที่ว่าออกโทรทัศน์ ไม่ฝากเนี่ย
ใครบ่แดด
อากาศ คันแดดนี่ออกฮ้อนเลยดิ
เดี๋ยวเก็บพริกแล้วก่อน
ช่วงมาด้วย ช่วงมาด้วย
กินแต่ของหวานเป็นอย่างอื่น
เป็นเบาหวานเด้อมึงอย่ากินหลายเด้อ
น้ำเหนียวผิวแดง
แต่ยายบิวบ่กินบ่มักหวาน
บ่เป็นดอก
แต่หนาเยอะคืออันหมูแดง
ตระกูลเฮาบ่มีมันบ่เป็นดอก
อืม
ว่าหมูนี่งามขนาดเลยแดงดีครับ
แดง หมูอยู่บ้านก็จังสี่ตัวบ่แม่น
หมูอยู่บ้านเป็นจินดาเด้มันน่าจะสั่นนี่หน่อยหนึง
สั่นน้อยๆกว่านี้แม่นบ่
ครับสั่นกว่านี้
สำหรับหมูบ้าน
หมูนี่ตัวบ่ฮอตมันเลย มันยาวกว่าหน่อย มันยาวกว่าจินดา ทางนี้ใช้ระบบไอ้ผ้ายางพี่น้องผ้ายางคลุมหน้าดิน แต่ทางส่วนทางนู้น เราทดลองบ่ต้องใช้ผ้ายางคลุม หญ้าหลายขนาดเลย เอาหญ้าออกนี่แทบทุกอาทิตย์ ทางนี้ไคอยู่ทางนี้บ่ได้เอาไอ้ บ่ได้ปลูกธรรมไอ้นั่นทางนี้เอาไอ้ ผ้ายางคลุม นี่ต้นมันจะงามครับต้นจะแข็งแรงดี ต้นแข็งแรงดี ประมาณนี้ครับต้นมัน
ยามเราด่ากัน นี่ข้าวเดียว ยามว่าสิบ่พา
เอาด่าสูอย่าฟังแม่ย่างหนีแม่
ว่าสิบ่พาเราไปหาหมอจักเที่ยก็อดบ่ได้
ไปไปไม่ยำ บ่อ้อม
บ่มึงว่าจักเที่ยแล้ว
ครับทางนี้ก็เฮ็ดไอ้ เชือกฟาง ถึงเชือกฟางไอ้ กัน พริกล้มลมมันแรง
หาแล้วถ้ามียามพาแม่ไปหาหมออีกเที่ยงแล้วเฮา
ครับพี่น้อง ก็
ว่าคุยกันขา
คลิปนี้ก็
เขาโรงพยาบาลหลายๆมื้อ
เอาไว้แค่นี้นะครับพี่น้องเนาะขอฝาก กดไลค์
หมอคุยว่าเฮา
กดแชร์ให้เราหน่อยครับกดติดตามไว้ถ้าเบิ่งคลิปหน้าๆนะครับเนาะคลิปหน้าเราสิพาเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดหยังต่อไป เราสิเก็บบักพริกหรือปลูกพริกนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ